ชายหนุ่มชื่อปกรณ์กลับมาสู่คฤหาสน์ของครอบครัวหลังจากหลายปีห่างไกลเสียงก้องของประตูไม้เก่าเหมือนเตือนถึงความทรงจำที่ถูกลืมกลิ่นหอมของฝุ่นผสมกลิ่นดอกไม้ตายลอยมากับลมสายตาเขาสำรวจทุกซอกมุมของบ้านหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก ทันใดนั้นลูกเลี้ยงของเขาปราณีพยักหน้าอย่างร่าเริงแต่สายตาแฝงความเย็นชาเธอพาเขาไปยังห้องเก็บของใต้บันไดไฟสลัวกระทบหน้าผนังทำให้เงาของเขายืดยาวและบิดเบี้ยวกลิ่นอับและความชื้นทำให้ลมหายใจติดขัดมือของเขาเริ่มสั่นแต่พยายามควบคุม ปราณียิ้มลึกและพูดเหมือนเล่นเกมทำให้ปกรณ์รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลเธอซ่อนไพ่และเหรียญทองไว้ใต้โต๊ะไม้เก่าปกรณ์มองอย่างใจเย็นดวงตาของเขาแวววาวด้วยความเฉลียวฉลาดเขาหายใจเข้าลึกลมหายใจสั่นไปทั่วร่างกายเสียงหัวใจของเขาเหมือนกลองโบราณ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเงาทางด้านหลังของเขาเริ่มขยับและเปลี่ยนรูปแบบเหมือนสิ่งมีชีวิตปกรณ์ก้าวช้าๆเข้าไปใกล้โต๊ะมือสัมผัสไม้เย็นเฉียบปราณีหัวเราะบางเบาแต่แผ่ความเย็นเข้าเส้นประสาทเสียงก้องของเหรียญทองกระทบพื้นดังเป็นจังหวะชัดเจน ปกรณ์ยิ้มเล็กและดึงไพ่หนึ่งใบขึ้นมือของเขามั่นคงเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงอำนาจเกมนี้สอนให้รู้จักชีวิตแสงไฟสลัวสะท้อนบนดวงตาเขาเหมือนประกายเพชรความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นทุกลมหายใจ ปราณีเริ่มถอยหลังร่างเธอสั่นเพราะสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่ปกรณ์ถืออยู่มือเขาสะบัดไพ่หนึ่งใบและทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเวลาแช่แข็งทุกเสียงหยุดกึกความเงียบหนักอึ้งจนทำให้เลือดในเส้นเลือดปั่นป่วน ในห้องนั้นกลิ่นไม้เก่าและเหรียญทองเข้มข้นจนแทบทำให้เวียนหัวปกรณ์ก้าวเข้าใกล้ปราณีมองเขาไม่กระพริบตาร่างเธอเริ่มรู้สึกเย็นเยียบราวกับถูกลมหนาวกระชากผ่านปกรณ์หัวเราะเบาๆเสียงนั้นทรงพลังและเยือกเย็นในเวลาเดียวกัน เขายกมือขึ้นอีกครั้งเสียงไพ่กระทบพื้นเหมือนประกาศความจริงบางอย่างปราณีตัวแข็งทื่อและลมหายใจเธอหยุดชั่วขณะทุกอย่างหยุดนิ่งราวกับโลกรอบตัวละลายไปปกรณ์ยิ้มอย่างสงบแต่ดวงตาแฝงความตระหนกและความลึกลับ ปกรณ์ยืนอยู่ตรงกลางห้องไฟสลัวสะท้อนบนไพ่ในมือเขาขยับตัวช้าๆแต่มั่นคงทุกฝีเท้าส่งเสียงกระทบพื้นไม้เงาของเขาเหมือนขยายตัวและบิดเบี้ยวปราณียืนนิ่งดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดหวั่น เขาวางไพ่ลงบนโต๊ะมือของเขาสั่นน้อยที่สุดแต่พลังที่แผ่ออกมาเหมือนแรงดึงดูด invisible ทุกสิ่งรอบตัวสั่นไหวเบาะเก่าไม้เก่ากระเพื่อมเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแหบแห้งและแหลมคม ปราณีพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นไม่ถึงดวงตาเธอถอยไปอีกก้าวพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าเหมือนตอบสนองต่อแรงก้าวของเขาเงามืดบนผนังคล้ายเคลื่อนไหวตามใจคิดปกรณ์เอียงศีรษะฟังเสียงลมหายใจของเธออย่างละเอียด เขาชี้ไพ่หนึ่งใบตรงหน้าเงาไพ่ยาวขึ้นจนเกือบถึงเพดานความเงียบหนาทึบจนทุกลมหายใจดังชัดเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจปราณีรู้สึกเหมือนเวลาและอากาศหายไปมือของเธอสั่นสะท้านทุกนิ้ว ปกรณ์เอ่ยเสียงต่ำช้าและหนักแน่นชีวิตไม่ใช่เกมที่จะชนะด้วยการหลอกลวงแสงจากไฟสลัวสะท้อนบนใบหน้าเขาความเย็นแผ่กระจายราวกับลมหนาวในฤดูหนาวกลิ่นไม้เก่าปนกลิ่นฝุ่นและเหรียญทองเข้มข้นจนแทบทำให้เวียนหัว ปราณีถอยไปชนผนังใบหน้าเธอซีดเผือดเหงื่อไหลลงตามขมับปกรณ์ก้าวเข้ามาอีกเงาเขาและเงาไพ่รวมกันเป็นเงาประหลาดบนผนังเหมือนมีชีวิตขึ้นมา เขาวางมือบนโต๊ะอย่างหนักเสียงกระทบพื้นดังก้องทั่วห้องเงาทั้งหมดสั่นสะท้านร่างปราณีสั่นไม่หยุดทุกความรู้สึกกลายเป็นความตระหนกและสับสนปกรณ์มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้ลึกและอำนาจเงียบ ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออกปราณีเข้าใจในที่สุดว่าความแข็งแกร่งและปัญญาไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะแต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้และรู้จักชีวิตจริงๆปกรณ์ค่อยๆขยับเข้าใกล้โต๊ะอีกครั้งมือของเขาชี้ไปยังไพ่ใบสุดท้ายใบนี้แตกต่างใบนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นตัวแทนของความ จริงที่ซ่อนอยู่ปราณีหายใจติดขัดสายตาเธอไม่กระพริบปากเธอแห้งจนพูดไม่ออก เขาค่อยๆพลิกไพ่ใบหน้าเธอสั่นสะท้านเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่บนไพ่สัญลักษณ์แปลกประหลาดและตัวเลขที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกำลังสะกดจิตทุกสิ่งรอบตัวเธอเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจตัวเอง ปกรณ์เอียงศีรษะเหงื่อบนหน้าปราณีเริ่มไหลเป็นเส้นแสงไฟสลัวสะท้อนบนดวงตาเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความเย็นลึกจากสายตาความรู้สึกแปลกประหลาดคล้ายลมพัดผ่านร่างกายทำให้ขนลุกทั้งตัว เขาพูดช้าชัดและหนักแน่นเสียงของเขาก้องอยู่ในห้องสะท้อนทุกมุมชีวิตเป็นการเรียนรู้การหลอกลวงไม่มีค่าทุกความเจ็บปวดและความท้าทายคือครูของเรา ปราณีถอยหลังจนชนผนังร่างเธอสั่นด้วยความหวาดหวั่นและตระหนักถึงความจริง เธอเห็นว่าไม่มีทางหนีทุกความพยายามหลอกลวงถูกปกรณ์มองทะลุทุกเคล็ดลับทุกแผนการทุกสิ่งที่เธอคิดว่าซ่อนอยู่ ปกรณ์ยกมือขึ้นอีกครั้งแสงสะท้อนบนไพ่เหมือนประกายไฟความตึงเครียดสูงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออกปราณีลืมตาโตเต็มที่สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งและความลึกลับที่แท้จริงของชายตรงหน้า ในวินาทีนั้นทุกความกลัวความสับสนและความเครียดรวมกันเป็นพลังที่ไม่อาจต้านทานเธอรับรู้ว่าเกมชีวิตไม่ได้มีแค่ชนะหรือแพ้แต่มีเพียงการตื่นรู้และเข้าใจ ปกรณ์ก้าวเข้ามาใกล้ปราณีอีกครั้งทุกฝีเท้าของเขาก้องกับพื้นไม้เกิดเป็นจังหวะชัดเจนราวกับสัญญาณเตือนความเงียบในห้องหนักแน่นเกินกว่าที่หัวใจจะรับไหวปราณีรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากชายตรงหน้า เขาวางมือบนโต๊ะไพ่อีกใบลอยขึ้นเหนือพื้นราวกับถูกแรงลึกลับยกขึ้นแสงสลัวสะท้อนบนขอบไพ่เป็นเส้นแสงบางๆดวงตาปราณีเบิกโพลงเมื่อเห็นสัญลักษณ์และตัวเลขหมุนวนรอบตัวเหมือนโลกกำลังบิดเบี้ยว ปกรณ์ยิ้มเล็กแต่ดวงตาเยือกเย็นและลึกซึ้งเขาพูดเสียงต่ำช้าและหนักแน่นทุกสิ่งที่เจ็บปวดทุกความผิดพลาดทุกการหลอกลวงคือบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ถ้าไม่เข้าใจ ก็จะติดอยู่ในวังวนนี้ตลอดไป ปราณีรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากปอดทุกกล้ามเนื้อสั่นราวกับถูกควบคุมจากภายนอกเธอพยายามก้าวถอยหลังแต่เหมือนแรงบางอย่างดึงเธอให้อยู่ที่เดิม ไพ่ลอยขึ้นสูงกว่าศีรษะปกรณ์ราวกับประกาศความจริงบางอย่างต่อห้องมืดเสียงหัวใจของปราณีดังก้องและเงาของไพ่และร่างปกรณ์รวมกันบนผนังเหมือนมีชีวิตขึ้นมาเธอสัมผัสถึงความลึกลับและพลังที่ไม่อาจต้าน ปกรณ์ค่อยๆโน้มตัวลงใบหน้าใกล้ปราณีเธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบตรงหน้าผากราวกับถูกเตือนถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ตลอดเวลาเขาวางมือบนหัวไพ่เสียงไม้กระทบพื้นดังหนักแน่นเป็นสัญญาณสุดท้ายปราณีหยุดหายใจความหวาดหวั่นและความรู้สึกสับสนรวมกันเป็นความตระหนักรู้ครั้งใหญ่ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งแต่เธอเข้าใจในที่สุดว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะชีวิตด้วยการหลอกลวงได้ โลกทั้งใบเหมือนหดตัวเหลือเพียงสองคนในห้องนั้นปกรณ์ยืนสงบดวงตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจปราณีสั่นสะท้านและตระหนักว่าเกมชีวิตไม่ใช่การชนะแต่เป็นการเรียนรู้ ปราณียืนตัวแข็งเมื่อไพ่ลอยขึ้นเหนือโต๊ะแสงไฟสลัวสะท้อนบนสัญลักษณ์ราวกับมีชีวิตลมในห้องเย็นเฉียบเหมือนพัดจากอีกโลกหนึ่งเสียงหัวใจเธอก้องชัดทุกลมหายใจเหมือนถูกชะลอเวลา ปกรณ์ก้าวช้าๆมือลูบไพ่เบาๆเสียงไม้กระทบพื้นดังก้องทั่วห้องใบหน้าของเขาเงียบสงบแต่สายตาเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจละเมิดได้เขาพูดเสียงต่ำและหนักแน่นทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือความหลอกลวงจะถูกเปิดเผยด้วยความจริง ปราณีรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเงาของเธอบนผนังบิดเบี้ยวตามแรงของไพ่ร่างเธอสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวแต่ในขณะเดียวกันความเข้าใจบางอย่างเริ่มเกิดขึ้นในใจเธอรับรู้ถึงบทเรียนที่ปกรณ์ต้องการสอน ไพ่ลอยลงช้าๆจนอยู่ตรงหน้าเธอทุกสัญลักษณ์และตัวเลขค่อยๆจางลงเหลือเพียงความว่างเปล่าเธอยืน นิ่งมองมือของปกรณ์ที่วางไพ่ลงบนโต๊ะเสียงลมหายใจของเธอกลับมาเป็นปกติแต่หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ปกรณ์ยืนสงบดวงตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจเขากวาดสายตามองปราณีอย่างลึกซึ้งราวกับต้องการให้เธอจดจำบทเรียนนี้ตลอดชีวิตชีวิตไม่ได้อยู่ที่การหลอกลวงหรือการเอาชนะใครแต่คือการรู้จักตัวเองและเรียนรู้จากทุกความเจ็บปวด ปราณีค่อยๆก้าวถอยหลังมือของเธอสั่นแต่ใจเริ่มสงบลงเธอรับรู้ว่าเกมชีวิตไม่ได้มีผู้ชนะหรือผู้แพ้มีเพียงการตื่นรู้และการเรียนรู้ปกรณ์ยิ้มเบารู้ว่าบทเรียนของเขาเริ่มฝังลึกในใจของเธอแล้ว รอบตัวห้องกลับมาเป็นเงียบอีกครั้งไฟสลัวสะท้อนบนพื้นไม้เก่าเสียงลมพัดอ่อนๆเหมือนยืนยันถึงความจริงที่เกิดขึ้นปราณียืนอยู่ตรงนั้นทั้งหวาดหวั่นและเข้าใจในเวลาเดียวกัน ปราณียังคงยืนตัวแข็งสายตาจับจ้องไปที่ไพ่บนโต๊ะใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมามือสั่นแต่เริ่มมั่นคงขึ้นเมื่อความเข้าใจค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เกมแต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ปกรณ์กำลังสอน ปกรณ์ก้าวเข้ามาใกล้มือของเขาเอื้อมไปจับไพ่ช้าๆแต่ความรู้สึกที่แผ่ออกมาจากเขาไม่ได้ทำให้กลัวอีกต่อไปแต่กลับทำให้หัวใจเธอสงบลงอย่างประหลาดเสียงลมหายใจของเธอเริ่มสม่ำเสมอดวงตาเริ่มมองโลกชัดขึ้น เขาพูดเสียงต่ำชัดเจนและหนักแน่นทุกการกระทำทุกคำพูดทุกการหลอกลวงล้วนสะท้อนตัวตนของเราเองหากไม่เรียนรู้ก็จะวนอยู่ในวังวนนี้ตลอดไป ปราณีค่อยๆก้มหน้ารับรู้ถึงความจริงของคำพูดนั้นร่างกายเธอยังสั่นแต่ใจเริ่มสงบเหมือนน้ำที่เคยปั่นป่วนค่อยๆเริ่มนิ่งปกรณ์ยืนเงียบยิ้มเล็กๆเหมือนพึงพอใจ ในวินาทีนั้นไพ่อีกใบที่ลอยอยู่เหนือโต๊ะค่อยๆลงไปอยู่ตรงหน้าเธอสัญลักษณ์จางหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าแต่หัวใจปราณีเต็มไปด้วยความเข้าใจและความตระหนักเธอรู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการหลอกลวงหรือการเอาชนะแต่คือการเรียนรู้และการเติบโต ปราณีหันมามองปกรณ์ด้วยสายตาใหม่มีทั้งความกลัวความหวาดหวั่นและความเคารพเธอรับรู้ว่าเขาไม่ใช่แค่ชายผู้กลับสู่ตระกูลรวยแต่คือผู้สอนชีวิตผ่านทุกเทคนิคและการทดสอบ ปกรณ์พยักหน้าเบาๆแล้วเดินถอยหลังออกจากห้องทิ้งให้ปราณียืนอยู่ตรงนั้นโลกภายนอกยังคงสงบแต่หัวใจเธอเปลี่ยนไปแล้วเธอรู้ว่าเกมชีวิตยังไม่จบแต่บทเรียนครั้งนี้จะอยู่กับเธอตลอดไป รอบตัวเงียบสงัดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ความรู้สึกในใจปราณีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกลมหายใจทุกการเต้นของหัวใจเป็นบทเรียนและความตระหนักนี้คือชัยชนะที่แท้จริง ปราณียืนอยู่ตรงกลางห้องหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดแต่ครั้งนี้ความหวาดกลัวผสมกับความเข้าใจเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงภายในตัวเองไฟสลัวบนเพดานสะท้อนบนพื้นไม้เก่าเป็นเส้นแสงบางๆเหมือนชี้นำทาง ปกรณ์ก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้งคราวนี้สายตาเขาไม่เยือกเย็นเหมือนครั้งแรกแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจเขายกมือขึ้นเหนือหัวไพ่ใบไม้ลอยขึ้นสูงกว่าหัวของทั้งสองราวกับเวลาหยุดชั่วขณะ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ฝุ่นลอยขึ้นมันประกอบกับแสงไฟทำให้รอบตัวเหมือนมีประกายวิบวับปราณีมองไพ่และเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนสัญลักษณ์บนไพ่เปล่งแสงอ่อนๆและหมุนวนรอบตัวเธอเหมือนกำลังสื่อสารบางสิ่ง ปกรณ์พูดช้าและหนักแน่นบทเรียนชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกความเจ็บปวดทุกความผิดพลาดทุกความหวาดกลัวคือครูที่ดีที่สุดหากเราเรียนรู้เราจะเข้าใจตัวเองและผู้อื่น ปราณีรู้สึกถึงความร้อนและความเย็นผสมกันในร่างกายร่างกายสั่นสะท้านแต่ใจกลับสงบลงเธอรู้แล้วว่าทุกเกมทุกความหลอกลวงที่ผ่านมาเป็นเพียงเครื่องมือให้เธอตื่นรู้ ทันใดนั้นไพ่อีกใบลอยสูงขึ้นแล้วหมุนช้าๆก่อนจะตกลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอเสียงกระทบพื้นดังชัดเจนเหมือนประกาศความจริงปราณีมองมันด้วยตาเบิกโพลงเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปิดขึ้นให้เธอเข้าใจทุกสิ่ง ปกรณ์ยิ้มเล็กๆและถอยออกไปจากห้องทิ้งให้ปราณียืนอยู่ตรงนั้นพร้อมความตระหนักรู้เธอหายใจลึกๆทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความเข้าใจและความสงบโลกภายนอกยังคงเหมือนเดิม แต่โลกภายในเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ปราณียืนนิ่งมองไพ่บนโต๊ะความตระหนักนี้ไม่ใช่แค่บทเรียนแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่เธอเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องเกมแต่คือการเติบโตและเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัว ปราณียืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้องสายตาจ้องไปที่ไพ่บนโต๊ะใบสุดท้ายราวกับสะท้อนความจริงทั้งหมดของชีวิตเธอรู้แล้วว่าทุกการกระทำทุกความคิดทุกความหลอกลวงที่ผ่านมาเป็นบทเรียนที่เธอต้องเรียนรู้ ปกรณ์ยืนอยู่ห่างออกไปเล็กน้อยดวงตาเขาอ่อนโยนขึ้นไม่เยือกเย็นเหมือนครั้งแรกเขายกมือขึ้นเบาๆเป็นสัญญาณว่าบทเรียนจบลงแล้วเสียงหัวใจของปราณีเริ่มกลับมาสม่ำเสมอลมหายใจเธอชัดเจนและมั่นคง เธอค่อยๆก้มหน้ายิ้มเล็กๆและรับรู้ถึงความสงบที่แผ่เข้ามาความกลัวและความตื่นตระหนกถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจเธอรู้ว่าชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการเอาชนะใครแต่เกี่ยวกับการเรียนรู้เข้าใจและเติบโต ปกรณ์เดินออกจากห้องทิ้งให้ปราณียืนอยู่ตรงนั้นมองไพ่และรอบตัวสัญลักษณ์และตัวเลขบนไพ่จางหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความสงบเธอสัมผัสถึงความมั่นคงในใจและความพร้อมที่จะเผชิญกับชีวิต แสงไฟสลัวบนเพดานและพื้นไม้เก่าสร้างความอบอุ่นและสงบทุกอย่างกลับสู่ความเงียบแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความหมายปราณีหันไปมองหน้าต่างแสงยามเช้าส่องเข้ามาเบาๆทำให้เธอรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ โลกภายนอกยังเหมือนเดิม แต่ภายในเธอเปลี่ยนไปเธอพร้อมแล้วที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจด้วยความตระหนักและด้วยบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุดที่ปกรณ์มอบให้ ปราณียิ้มอีกครั้งเธอรู้ว่าชีวิตยังคงมีความท้าทายรออยู่แต่ครั้งนี้เธอพร้อมที่จะเผชิญด้วยสติและความรู้ที่ได้เรียนรู้เธอก้าวออกจากห้องราวกับก้าวสู่ชีวิตใหม่อย่างแท้จริง เรื่องจบลงด้วยความสงบและความเข้าใจบทเรียนชีวิตถูกส่งต่อไปยังผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้และคฤหาสน์เก่าก็ยังคงเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความทรงจำและพลังแห่งความตระหนักที่ไม่อาจลบเลือน